ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะผมมีรถบ้านนะครับสภาพสวยนางฟ้าเลยมาให้ลูกค้าได้ชมอีกหนึ่งคันเดี๋ยวไปลองชมรอบคันก่อนมาสรุปอีกท้ายคลิปนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ รถสวยมากนะครับไม่เคยติดแก๊สสภาพที่ผมบอกเลยชุดแต่งครบนะครับ เนี่ยครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับพลาดคันที่แล้วไป คันนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ สวยจริงนะครับสีสันนี่ผมตีให้เลยนะครับ เก้าสิบห้าถึงร้อยเลยนะครับมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ รอยขีดข่วนนะครับน้อยมากนะครับ โดยรวมนี่หล่อขับขี่ดีเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยไฟหน้าใสแจ๋วเปลี่ยนมาให้ใหม่ นะครับ นานๆนะครับสวยๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยมากเลยครับรอบคัน ไม่ผิดหวังนะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยคันนี้สวยมากๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้นะ นี่นะครับให้ชมด้านหน้าห้องเครื่องนะสภาพสวยมากนะไฟหน้านะครับทำการเจ้าของเดิมเปลี่ยนนะครับคู่หน้ามาให้ใหม่เลย สภาพสวยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เนี่ยครับคานเดิมๆนี่สวยเลยสติกเกอร์เพจอยู่ครบนะตัวนี้ครับ mark นะครับอาร์คอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะปี สองพันสาม แท้นะครับผม หนึ่งจุดแปด อี นะครับ สวยๆเครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับไม่เคยแก๊สนะครับ นี่ครับ เอ บี เอส ใช้งานครบทุกอย่างนะครับ บี เอส ซี ครบหมดทุกอย่างนะครับคันนี้สภาพเครื่องเดิมๆนะฝาเนี่ยเดิมๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ กิ๊บๆเลยนะครับ Toyota อยู่ครบนะเนี่ยครับฝาเดิมๆแผ่นเริ่มรองกันความร้อนยังอยู่ครบสวยเลยนะครับเพจอะไรอยู่ครบหมดนะครับป้ายเพจอยู่ครบมอกอยู่ครบถือว่านี่นะครับด้านท้ายนะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ กว้างๆนะครับสะอาดๆนะครับ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะท้ายเดิมๆขวาเดิมนะครับ ซ้ายเดิมนะครับ ห้องโดยสารกว้างๆนะมีถาดรองให้ครบนะครับ นี่ครับดูนะครับ ตัวนี้นะครับไม่เคยแก๊สนะครับต้องย้ำนะครับว่าไม่เคยติดแก๊สนะแม่แรงล้ออะไรอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้เนี่ยนะครับ สภาพภายใน เดิมๆนะครับ ลายไม้สวยๆเลยครับ เฉพาะ หนึ่งจุดแปด นะครับ เบาะใหม่กิฟนะครับ ตัวนี้นะ สภาพสวยเลยนะครับ เบาะข้างในเป็นแผงลายไม้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ ย้ำ พวงมาลัยแอร์แบ็กสองลูกเหมือนเดิมนะครับแอร์ออโต้ นี่ครับ แอร์แบ็ก สวยมากๆ เบาะใหม่กิฟนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเนี่ยครับ ปีกเปิกแน่นเปี้ยนะครับ ภายในสวยกิฟนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สวยจริงๆครับ รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งจุดแปด อี สวยๆเลยครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ลายไม้แผงประตูเบาะนะครับ แน่นมากสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับมีม่านหลังนะครับ เฉพาะ หนึ่งจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ ม่านหลัง ตัวนี้มีเท้าแขนนะครับ เนี่ยครับ เฉพาะ หนึ่งจุดแปด สภาพสวยครบ นะครับ ใหม่มากๆนะ นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ตัวนี้นะ สวยจริงๆครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ นานจะมีสีดำสวยๆเงาๆฉ่ำมีเข้ามานะ โอเคครับผม โอเคครับ นี่นะครับผมเข้ามานะครับ ภายในรถนะ สภาพสวยมากๆ รถวิ่งอยู่ สองแสน กว่าโลนะ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลใหม่เลยนะครับ เกียร์นะครับ คอนโซลแผงไม้ลายไม้ ทุกเดิมๆจากป้ายแดงอยู่ครบนะ สภาพสวยๆ เบาะแน่นๆนะครับ ตัวนี้แอร์แบ็กสองลูกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งพวงมาลัยนะ ระบบนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะ นี่ครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะ กระจกกระจกทุกอย่างขึ้นลงครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยครับ ด้านขวา เนี่ยครับ ขึ้นลงครบหมดนะ ตัวนี้ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะ ไฟนะครับ ติดครบหมดนะ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ เกียร์นะครับ ผมลองให้ดูเลยนะครับ เกียร์เนี่ยครับ เกียร์ถอย ถอยได้เลยนะครับ เดินหน้านะครับ ไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย เกียร์เข้าดีทุกเกียร์นะ วิทยุนะครับ
ที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นๆ
เนี่ยครับใช้งานได้ครบนะไม่มีอะไรเสียหาย
นำคุณพบ
ทุกอย่างค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์มาก คันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาออกไปลองขับดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ นี่นะครับรถนะครับผมพาออกขับออกถนนใหญ่มอเตอร์เวย์เลยนะครับคันนี้นะสภาพสวยๆเลยนะครับผม หนึ่งจุดแปด อี นะรถบ้านแท้สองมือครับสภาพกริบเลยรถขับขี่ดีมากๆนะครับเครื่องเกียร์ ตอบสนองดีมากอัตราเร่งดีนะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับขับได้ดีมากๆนะเดินทางไกลสบายมากเลยโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปสรุปอีกทีท้ายคลิปนะวันนี้ลองรถให้ดูนะครับยาวๆเลยนะครับ ครับนี่นะครับก็รายละเอียดคันนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสาม นะครับสีสันผมตีให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เบาะหนังเดิมภายในสวยกริบไม่มีขาดไม่มีล้มนะครับคันนี้นะครับสีรอบคันสวยกริบเลยนะครับเงาฉ่ำเลยนะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยไม่เคยติดแก๊สเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับสภาพสวยกริบเครื่องเกียร์จบช่วงล่างดี โอเคครับก็คันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาท รถนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะสภาพสวยเลยนะครับลูกค้านะครับที่หารุ่นนี้ไปใช้งานนะไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะขับขี่ดีนุ่มนวลนะผมบอกเลยคุ้มแน่นอนรถบ้านใช้ดีมากๆนะใครที่หานะครับรถขับขี่ดีดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคันนี้นะผมบอกเลยว่าจบนะครับขับขี่ดีมากๆภายนงภายในสวยช่วงลงช่วงล่างดีสีสันสวยงามเลยนะครับ คันนี้นะลูกค้านะที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับหรือจะมาดูได้ที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะบอกเลยว่ามานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะผมบอกเลยว่าจบนะครับรถสวยตรงปกแน่นอนสีสันเงาฉ่ำทั้งคันนะโอเคครับผมฝากคันนี้ด้วยนะครับแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ลูกค้านะครับไม่ต้องคิดนานเจอเห็นปุ๊บโทรมาได้เลยโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับ